สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล Channel จ้า กับบรรยากาศช่วงเที่ยง มื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเอาจ้าพี่น้อง ฮ้อนอบอ้าวเด้อพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้มีแดดนิดหน่อยจ้ะ แต่ว่าได้ยินเสียงเอิ้นแจ้วแจ้ว เสียงอีซวยเอิ้นพี่น้องอีซวย แวะเข้ามาซื้ออั่น ข้าวขาหมูซื้อแนวมาให้กินจ้ะ เดี๋ยวเห็น ได้ยินมันเอิ้นพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งหามันก่อนมันเป็นหยัง เสียงมันเอิ้นอยู่พี่เด้อยู่ทางเอิ้นไร่นาพี่เด้พี่น้องจ้า ฮะ ใส่ว้ายพี่น้อง อีสวยว่าเห็ดปวกออกพี่น้องจ๋า เอา ใส่
อยู่หันเขาออกกันนะเห็นบ่จุดจอดทั้งนั้นน่ะ นั่นนะทางเข้าเนี่ย นะ นะ นั่นนะ
พี่น้องจ๋าเห็ดปวกไก่น้อยวะ หยิบมาเด้อมาเก็บ โอ้ยอ่อนสอนนี่สวยฉันย่างหาฉันบ่เห็นมื้อเช้านี่ฉันบ่ได้ย่างมาตรงนี้ ใส่ ป๊าดมึงดอกน้อยมันพี่น้องพี่น้องจ๋า เดี๋ยวดอกน้อยเป็นแถวอยู่เป็นปื้นอยู่พี่น้อง พี่น้อง
เกี่ยวเอาเดี๋ยวนี้บ่หรือมื้ออื่น
โอ้ยสวัสดี
หรือมื้อแลง
พี่น้อง ป๊าดอันปู
อืมมื้อแลง
ดพี่น้องจ๋า เห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกไก่น้อยออกแล้ว อัน ปีที่แล้ว พญมอดเรากำมาวาน
เนี่ย
แม่น
แล้วยังมาอีหยังเขาออกลูกอยู่อีเขาบ่ได้เฮ็ดเขาบ่เฮียปะ ตอนแรกน้อยสิย่างเบิ่งอยู่นี่อยู่หม้องอันเฮียนลูกเนี่ยมื้อนี้ผู้ใดเฮ็ดเขาเฮียวะได้ย่างเบิ่ง
อุ้ย อุ้ยมื้อแลงก็เก็บเปียงเนี่ยมันดอกน้อยอยู่
เออมื้อแลงเนาะอันนี้นี่คนสิบ่เก็บบ่หลายทีละ
ป้าบ่มีคนเก็บบ่มีคนมามีแต่ฉันกับเธอ
นั่นนี่
ป้าไปดอกกลุ่มนึงพอซิ
เออก็นั่นล่ะพุ่นน่ะ
พูดดอก
ทางพุ่นแฮงหลายทางพุ่น
ตุ้มๆดอกตุ้มๆหรือเฮาสิเก็บเลย
ทางผู้ทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่
พี่น้องจ๋า ปี๊บเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเด้อเห็ดปวกไก่น้อยปีนี้เกิดแล้วจ้ะ ใส่ ใส่อีก อีสวยห้องตาที่ตาเหลียกอยู่พี่น้องใส่ปึ๊บกลุ่มนึงพี่น้องปึ๊บปิ้วลงไปข้างล่าง
อืมนั่นแหละ
พี่น้องจ๋าปากลายนึง เป็นพืชเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยดีใจดีใจดีใจ
เมื่อไหร่ไปนั่งเห็ดเนี่ยมันก็นั่นเลย
ว่าแม่นอีสวยเอิ้นอีหยังพี่น้อง เบิ่งมันตื่นเต้นหลายพี่น้อง กับท้องมา ปีที่แล้วน่ะอันพี่มอดอ่ะเราเอามาหว่านไว้เบิดด้วยเนี่ยเนี่ยเราหว่านด้วยน้ำคะน้าไว้น้ำมันพี่น้องเนาะเราเอามาหว่านไว้เบิด มันเกิดเอาซวยเจ้าของเหยียบมัน
ใส่
ดีหมุนไปปุ้ยนะ
ไม่บักดาดเหยียบหรือ
พูดอะไรอีกอ่ะ
บักท้องมาก็เหยียบ
บู๊
มือแดงเขาเก็บสิ
มื้อแลงเขาเก็บเนาะ
มือแดงเขาเก็บสินะ
มื้อแลงเขาสิเก็บพี่น้องจ้ามันดอกตูมอยู่ คุณล่ะเป็นพืชเป็นพืชน้ำ นี่คือตาดีเดียวสวย
เอาหน่อยย่างมาบักท้องมันพาหน่อยแลนมาหน่อยได้ย่างกดมาเอ้าผู้ใดเอาเขามากินขาวๆนี่เด้
ที่ มึงดูล่ะพี่น้อง เอ้าแต่สิบ่ได้ตัดกิ่งอันมะขามเทศออกซะติเนี่ย คือขวางหูขวางตาแท้ ถ้านั้นคือสิบ่ทันได้ไปเกิดดอกสิเกิดอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะพายางหาเบิ่งหม้องอันเลาะต้นกล้วยต้นนั้นนั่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 น หั่นน่ะเพราะว่ามันเคยเกิดอยู่นั่นเป็นหมู่ไปไกลเลย ว้าสวยแต่คือสะออนแท้เพียอีก นี่ เบิ่งดอกน้อยๆมันกำลังขึ้น สวยๆย่างไปทางนั้นสวยๆย่างไปเบิ่งทางนั้นเฮาปะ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 
ที่เขาบอกว่าน่ะ
แม่นแม่นแม่นมื้อวานนี้เฮาเบิ่งมันบ่ขึ้น ปะปะปะ อิ๊ว มึงดอกน้อยมันจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ เห็นบ่จ้านี่เป็นพืชเป็นพืชอยู่นี่ นี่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  แม่นเบิดจ้า อ้าว ไปเดี๋ยวพี่น้องพยายามเบิ่งทางนั้น ว่ามันมันเอิ้นอีหยังซั่นเด้ เสียงเอิ้น สองเที่ยสามเที่ยว่ามันเสียงผู้ใดเอิ้นเห็นแต่ควักมือไวๆ ที่ไหนได้เห็ดปวกไก่น้อยเกิดจ้า แกเห็นกลุ่มนึงอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวพี่น้อง เห็นป่ะจ้า ทุกปีเตยก็เก็บให้มันเป็น ไปหมกไปแกงไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเพราะว่าเตย บ่กินจ้ะ เตยเก็บซื่อๆแต่บ่กิน เดี๋ยวเดี๋ยวย่างรอเบิ่งอีกทางนี้ก่อนพี่น้อง มันจะขึ้นอีกบ่
นั่นแหละยังมาซ้อมเบิ่งคืนน่ะ
มันว่าสิย่างมาส่องเบิ่งซื่อๆมันชวนแต่ไปกินกาแฟแต่ว่าแต่บ่กินพี่น้องเตยก็สิไปกินนั่นเตยกินโอวัลตินแล้วมื้อเช้าเนี่ย ก็เลยว่าสิพากันย่างไปร้านกาแฟ จังได๋มันคือย่างเตลิดมาฮอดพี่ ว่ามันมันเอิ้นหยังเด้ตาตีตาเหลียกเนาะพี่น้องเอ้อ เอาบ่อยู่
เอาหน่อยเดี๋ยวมาอีหยังวันเขา ผู้ใดเอาเขามาวานนั่น
จังได๋เขาเหลียวเห็นโอ้ยืนโอ้ยืนอยู่นี่ก็เหลียวเห็น
เห็นกันหน่อยยังมันนี่
พุ่นน่ะพี่น้องยืนอยู่นี่ก็เหลียวเห็นพุ่นจากขาวลากอยู่ว่ะ
เลยว่าผู้ใดเอาเขามาวานอันเอาเขามาวานทีมนี้ก็สิเลี้ยงก็สิว่าย่างไปนั่นน่ะ
โอ้หล่นเบิดแล้วบักม่วงใหญ่อะ เจ้ย บักม่วงใหญ่หล่นไปแล้ว
มันเหลืออยู่สองหน่วยหมดแล้วติ
แม่นหล่นไปแล้วเด้มันสุกหล่นไปแล้ว
เอ๊ะเจ้าอุตส่าห์ว่าจงไว้สองหน่วยได้ยินนี่
ก็นี่ล่ะหล่นนำกันนั่นหน่วยหนึงนี่หน่วยหนึง
โอ้แย่อยู่
มันแตกหล่นละเดี๋ยวย่างเรามาเบิ่งทางนี้เพราะว่าทางนี้มันคือ ไปมาทางนี้ก่อนสั่นสวยจะค่อยไปหากินนั่น กาแฟอะเธอ แต่ว่าเห็ดปวกใหญ่นี่บ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง เห็ดปวกใหญ่บ่ทันได้ขึ้น <laughs> ตื่นเต้นหลายอีสวยเอ้ยห้องตาตีตาเหลียกอยู่แต่ก็ดีใจเนาะแต่ก็ตื่นเต้นนำมัน
เต้นแล้วนี่กันเฮ็ดทุบรถอยู่เว้ย
เฮ็ดสบลบสิ มาเบิ่งทางนี้ มันขึ้นทางนี้ ทางนี้มันขึ้นบ่ ทางนี้บ่ทันได้ขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ยขึ้นแล้วแม่นบ่เนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วคือกันพี่น้องจ๋า สวยป้าสวยขึ้นแล้วสวย สวย ขึ้นแล้วเพีย
มันคือมันต้องขึ้นกันไหมเนาะ
มันต้องขึ้นพร้อมกันเบิดขนาดเห็นบ่ดอกบักใหญ่
เพียเพีย
เพียอีกอ่ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง พี่น้อง เอียงทางนั้นขึ้นอีก
เพียเพียเพีย
อ๋อ บ่อึดแต่แนวกินละบาดที่เนี่ย
มันมันก็ได้รู้จัก
ป้าพี่น้องจ๋า อ่ะพี่น้องมองนี้กำลังขึ้นจ้ะมองนี้กำลังขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากลุ่มนี้พี่น้องเห็นกลุ่มนี้บ่ ป้า สวยสวย
เมื่อวานนี้เขาก็รออยู่ดิ
เมื่อวานนี้รออยู่พี่น้องมันบ่ขึ้น นี่พี่น้องจ๋า อุ้ยคือดอกงามเลยสวยเก็บรถเปียง พุ่นอะปื๊ด
ดอกกำลังงาม
ลงไปข้างล่างก่อนพี่น้องจ๋าพุ่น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 
อีเอิดไปใส่วะเอิด เอิด
สวยเจ้าของมาเบิ่งอันนี้สวย
เอิด มาพี่
สวยเจ้าของมาเบิ่งอันนี้มันมีมีแต่ดอกงามๆ
แสดงว่าต้นนี้เขาไปเบิ่งมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวย่างเลาะก่อนย่างเลาะก่อนย่างเลาะก่อนพี่น้องย่างเลาะก่อนเดี๋ยวเขาสิพาเก็บ เดี๋ยวขอตัวย่างเลาะดูก่อนพี่น้องจ๋า อู้สวยบางกลุ่มนั่นสวย พี่น้องพี่น้องเห็นกลุ่มนั่นปะ
แสดงว่าอันที่ต้นนั่นก็ออกเลยนะมองหลังมองหาวมาแล้วโหน่ะ
นั่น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  พี่พี่น้องพี่น้องให้ปิ้วซะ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 
เก็บไปแล้วที่มันเก็บไปแล้ว
ปิ้วซะพี่น้อง พี่น้องจ๋าให้ปิ้วซะเถอะ ปีนี้ออกหลายกว่าทุกปีสวย ปีนี้ออกหลายกว่าเพราะทุกปีมันจะออกเฉพาะบริเวณที่เตยบอกนะพี่น้องจ๋าทุกปีมันจะออกเฉพาะบริเวณนั้นแต่ว่าปีนี้ล้ามมาพี่เบิดเลยเนี่ย ล้ามเบิดเลยนะพี่น้อง
น้ำพัดมันมามัน เห็นไหม
บัวไปหน้าพัดพญามอดเราเก็บเสียว่านที่เบิดเลยว่านเราหอบมาว่านน่ะที่ที่มันขึ้นอยู่ทั้งเนี่ยเลย
อืม
ขึ้นอยู่ทั้งหลังเนี่ยเพราะว่าบ่ได้เก็บเดี๋ยวบ่ได้เก็บเอากินเด้
หัวได้สิ
เราหอบมาว่านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจ๋าเฮ้ยข่อยดีใจเห็ดขึ้น
คุณให้น้ำนี้สิ เอาขาวง่ายอย่างนี้
บ่บอลบ่ขึ้นทั้งพุ่น มันจะขึ้นเฉพาะริมนี่ที่มันเคยขึ้น เอาปีนี้ทั้งนี้บ้านได้ขึ้นจ้ะพี่น้องไปขึ้นทั้งไหม
บ่มีติอยู่ถึง
บ่บ่มี ลองไว้ละ อุ้ยเมียเลยเลย ดีใจหลายไป ไปน้ำเก็บเห็ดเฮาไปเดี๋ยว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งตอนเก็บเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อสเปรย์พร้อมพุ่นแล้วค่อยสเปรย์
ขอบคุณเอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี หลาวอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าอยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทอง สุผู้สุคนใจเห็นอันนี้เห็ดเบื่อ สวัสดีจ้า